ครับสวัสดีครับ สวัสดี FC ตูมตามนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยครับวันนี้นะครับสาระความรู้ดีๆนะครับเรื่องนกเขาใหญ่เมื่อวานนี้นะครับ ที่ลงพริกขี้หนูนะครับแช่น้ำผึ้งไปหลายท่าน คอมเมนต์เข้ามาถามนะครับโทรเข้ามาถามไลน์เข้ามาถามนะครับขออนุญาต รีวิวและตอบคำถาม พร้อมๆกันเลยนะครับ ในวันนี้นะครับพบกับลุงบุญส่งครับ
สวัสดีครับ ผมบุญส่งครับจากอำเภอวิเศษชัยชาญครับ
นะครับ
ก็ไอเรื่อง
รีวิวกันมานะครับถามว่า
ครับ
ป้อนทีละกี่เม็ด
เม็ดเดียวครับไม่ สองเม็ดไม่ได้เม็ดเดียวครับ เม็ดเดียวที่เราให้นกกินน่ะ แล้วเราก็ดูอาการมันว่า พอกินเข้าไปแล้วสัก2 วัน 3 วันว่านกมันจะเริ่มคึกเลยครับเนี่ยครับว่า
นะครับแล้วก็คำถามที่สองถามมาว่าต้องทุบก่อนไหม
เนี่ยมัน ไม่ต้องทุบครับ ป้อนไปเลยทั้งเม็ดนั่นแหละครับ เพราะว่ามันเป็นพริกขี้หนูสวนเนี่ยมันเม็ดมันเล็ก
ป้อนไป
นั่นแหละป้อนไปเลยครับ
ป้อนเข้าไปเลย ป้อนเข้าไปเลย
ครับ
นะครับอ้าว
แต่ว่าผมจะบอกว่าไม่ใช่นกใหม่นะครับ นกนี่ต้องเป็นนกต่อเราที่เราเคยจับเคยอะไรมันเนี่ย
สักเรียกว่าเป็นนกอายุดๆ
เออีอายุดีๆครับที่เราเล่นเนี่ย
ถ้าไปป้อน ไม่ใช่ว่าไปต่อนกมาได้ตวงจับเอาพริกขี้หนูป้อนไม่ได้
<laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็หมายความว่านกที่อายุด
อายุด
ี ยกีตัวอย่างว่าเดี๋ยวอีกอาทิตย์หน้าเนี่ยจะเอาไปต่อที่ขอโทษไปที่เมืองกาญเงี้ยป้อนได้เลย
ป้อนได้เลย
ประมาณนั้น
เนี่ย
นะครับไม่ต้องไปทุบ
ไม่ต้องทุบป้อนไปทั้งเม็ดเนี่ยแล้วเราแย่เข้าไปให้มันลึกหน่อยมันก็กลืนแล้วเพราะว่าน้ำผึ้งมันจะลื่น
ครับ ครับ อ้าวถามมาว่าป้อนตอนเย็นได้ไหม
นั่นแหละ มันป้อนตอนไหนก็ได้ครับ
แต่ว่าน้ำผึ้งต้อง
เป็น
พริกต้องแช่น้ำผึ้ง
พริกต้องแช่น้ำผึ้งครับ
1 คืน
1 คืนแล้วก็ถ้า2 คืนก็ได้ไม่เป็นไร
ยิ่งนานยิ่งดี
ยิ่งนานยิ่งดีเพราะว่าแต่ว่าไม่ใช่ว่าเป็นอาทิตย์แล้วเราแช่ไปอาทิตย์มันเละ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้
นะครับมีคำถามหนึ่งว่า
เนี่ย
นกผมเปรี้ยวจังเลยจะทำยังไงให้นิ่ง
มันคือไอ้นกเปลียวเนี่ยเพราะว่ามันอยู่ในป่าเราต้องเอามาแฝนให้อยู่ใกล้ๆกับเรา
ใช่
เราเดินผ่านไปชนกรงมั่งอะไรมั่ง
ให้มันชินกับคน
ให้มันชินกับเราว่านี่
ที่ แล้วถอนคนเปรี้ยวซะ
ถอนขนเปลียวแต่ถ้านกตัวนี้ดีเราถอนเลย เนี่ยยังกับผมได้มาเมื่อวันซืนนี้ผมก็ถอนครับเนี่ยถอนขนเปลียวเพราะว่านกมันดี
แต่ เราไม่ได้พูดให้ท่านเชื่อเรา
แต่สุดแท้แต่ว่าใครจะทำยังไง
แต่นี่คือวิธีของเรา
แล้ว ครับเป็นวิธีของเราเพราะตั้งกับบรรพบุรุษ
ใช่
นี่ผม
และอีกอย่างหนึ่งก็ต้องพ่นน้ำ
ก็นั่น ครับพ่นน้ำ
ตาก
กลาดแดดให้ดีแล้วก็พอนั่นเราพ่นน้ำไอ้นั่นนะฉีดน้ำเนี่ยให้มันเปียกแล้วก็เราก็เอาไปแฝงแล้วนกมันจะชื่นใจ
ใช่แต่ว่าที่อื่นก็ฉีดแต่พวกเราจะใช้ปากพ่น
ปากพ่น
มันจะได้จำ
มันจะได้รู้ว่าเราเนี่ยเหมือนเราไปต่อนกเนี่ย
ใช่
พอเอานกลง เราก็มาให้กินดินกินทรายอะไรกินหินแล้วเราก็พ่นน้ำมัน
ใช่
แล้วก็เปิดแล้วก็ให้มันผึ่งแดดอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันก็จะนิ่ง
เมื่อเอานกขึ้นมาพักลงมาพักครับ
ใช่แต่ว่านกใหม่ๆที่จะทำให้นิ่งก็คือว่าแฝนให้ใกล้คนเข้าไว้
เนี่ย ให้ใกล้คนให้เดินผ่านไปผ่านมา
มันจะดิ้นช่างมัน
แต่อย่าไปแฝงให้สูงนะครับต้องแฝงให้ต่ำระด
ให้เห็นั
บ
สายตา
สายตาเราเนี่ยครับแล้วนกมันก็จะนิ่ง
ครับแล้วก็คลุมผ้าไว้
ก็คลุมผ้าอย่างก็ที่ว่าเนี่ยเขาคลุมกันว่าเอา
นี่ก็คลุมกันอย่างเงี้ยนะครับนี่นะ
ครับเนี่ยแบบเนี้ย
คลุมของส่งก็เยอะนะครับ
เนี่ยโอ้โหเยอะ
หลายตัววันนี้
ครับ
โอเคถ้าฝากไว้หน่อยว่าอยากรู้เรื่องอะไรอ่ะ
อยากรู้เรื่องอะไรก็ถามมาได้เลยครับแล้วผมจะตอบ
แล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวไอยาถ่ายบอกเลยเดี๋ยวจะรีวิวให้ดู
คำถามให้ ก็ยาถ่ายเนี่ย
เดี๋ยวจะรีวิว
คือ ครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่ามันอะไรบ้าง
ต้องใช้อะไรบ้าง
ต้องใช้อะไรบ้างนี่
ป้อนยังไง
ป้อนยังไงนั่นนะแล้วก็ต้องเอาข้าวออกนะครับ ไม่ใช่ว่าเมื่อป้อนยาถ่ายเข้าไปแล้วเนี่ย ข้าวยังอยู่นี่ไม่ได้ครับต้องเอาข้าวออกให้เหลือแต่น้ำ
เดี๋ยวเราจะมาบอกวิธี
เนี่ย ครับครับ
และอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมมีอะไรบ้างเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
ครับครับครับ
ครับสำหรับวันนี้ขอตอบคำถามแค่นี้ครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ครับ